อะไรเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณมะลิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอลขอ
ค่ะ
เอ่อ วันนี้คุณมะลิอยู่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่เรนูค่ะ อำเภอเรนู นครพนม
ค่ะ อ่า ช่วง ช่วงแอลขอเปิดสไลด์นิดนึง ช่วงนี้แอลให้คุณมะลินะคะ แนะนำตัว แนะนำตัวกับเพื่อนๆก่อนได้เลยนะคะ
ค่ะ
อืม อ่า ทุกคนเห็น เห็น เห็นสไลด์แอลไหมคะ
เห็นค่ะพี่
อ่า โอเคค่ะ มะลิแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน ชื่อมะ ชื่อมลิตาขันชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อมะลิค่ะ อยู่จังหวัดนครพนม อำเภอเรนู นครค่ะ
อ่าฮะ ตอนนี้ ตอนนี้มะลิทำอะไรอยู่คะ ที่ ที่ ที่นครพนมอะค่ะ
ประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อ๋อ ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้ว เอ่อ แอลถามมะลินิดนึงนะคะ มะลิเนี่ย
ค่ะ
เข้าได้ ได้ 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 ได้เข้าโปรแกรม InShape เนี่ยค่ะ เข้าไปกี่เดือนคะ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ตอนที่แรกก็ซื้อมากินเองค่ะ เห็นเพื่อนในเฟซผอมก็เลยทักทักไปซื้อกินเองแบบว่ากินแต่โปรตีนและบอดี้คลีนนะคะ ซื้อมากินเองประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เยอะอยู่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
แต่มันไม่ลงค่ะ
มันไม่ลง
ทีนี้
มันไม่ลง
ค่ะ
มันไม่ลงก็คือ ก็ ก็คือก่อน ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือ
น้ำหนักก็ไม่ลง
ค่ะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือมะลิเนี่ยก็ได้หาวิธีลดน้ำหนักอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปกติปกติเคย เคยลดน้ำหนักแล้วก็ทำอะไรมาบ้างคะ ออกกำลังกายหรือเปล่าคะ
ก็ออกกำลังกายวิ่งค่ะ ชอบวิ่ง
อ๋อ ชอบวิ่งนะคะ ชอบวิ่งชอบออกกำลังกายแล้ว เอ่อ เห็นว่าทาน ทานอาหารครบไหมคะ ครบสามมื้อไหม หรือว่าใช้
บางที
อ๋อ บางครั้งใช่ปะคะ
บางครั้งก็งดข้าวเย็นค่ะ วิ่งแล้วก็งดข้าวเย็น ข้าวเช้าก็ไม่กินจะมากินแต่ตอนเที่ยง
อือหือ
ข้าวเย็นก็งด วิ่งมาแล้วก็งดข้าวเย็น
อือหือ
แล้วน้ำหนักก็ไม่เคยลงเลย
งดข้าวเย็น
มีแต่เพิ่มขึ้น
อ๋อ พอดีว่ามะลิงดข้าวเย็น แต่มะลิกินข้าวร้อนใช่ปะคะ น้ำหนักมันก็เลยขึ้นใช่ปะ
ค่ะ ขึ้น
<chuckles> ใช่ป่ะ อ๋อ มันมีแต่ขึ้นใช่ป่ะคะ อ่า แล้วก็ เอ่อ อันนี้ก็คือรูปที่มะลิก่อนลงคอร์สใช่ป่ะ ก่อนที่จะมาเจอ InShape เราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก่อนลงโปรแกรมรูปนี้
อ๋อ ก่อนลงโปรแกรม แล้วก็ เอ่อ มะลิได้มาเจอโปรแกรมได้ไงคะ อันนี้
คือวันนั้นเพื่อนมาจากกรุงเทพก็เลยนัดเจอเพื่อน ทีนี้ก็ไปเห็นผลิตภัณฑ์ที่แกกินอยู่นะนะวิทำไมเธอกินเหมือนของฉันเลยทำไมของเธอทำไมของเธอเยอะจังแล้วทำไมมันมีตัวที่มันเป็นเม็ดเม็ดนะทำไมของฉันไม่มี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพื่อนก็เลยบอกอุ๊ยของฉันน่ะลงเป็นคอร์สมีมีคนดูแลมีโค้ชดูแลให้ฉันก็เลยลงแกก็บอกว่าอย่างนี้เพื่อนคนนั้นนะคะ
อ๋อค่ะ ก็คือ ก็คือว่า ก็คือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมะลิอะ
แกกินไปสามปี
มะลิอะค่ะ ไปเจอ ไป ไป ไปซื้อผลิตภัณฑ์มากิน ไปเจอคนที่เขาแนะนำให้ว่าให้
อยู่
ให้ซื้อผลิตภัณฑ์ ก็คือพูดง่ายๆว่าก็ซื้อแอมเวย์นี่แหละนะคะ
แบบนี้
ใช่ไหมคะ ที่ซื้อแอมเวย์ทาน
อ่า กินกินแค่สองอย่างค่ะ
แล้ว เออ ก็กินแค่สองอย่าง ก็คือเขาก็บอกว่าให้ทานแค่สองอย่างนั้นใช่ปะคะ
ค่ะ
แล้วก็ แล้ว แล้วเขาบอกเราอะไรอีกไหมคะว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงคะ
เขาไม่ได้บอกเขาให้กินทานข้าวปกติให้กินอยากกินอะไรก็คือกินปกติของของพี่เลยเขาบอกว่าอย่างนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็กินตามเขาใช่ปะคะ
กินอาหารปกติ แล้วก็กินตามเขาแล้วก็น้ำหนักก็ไม่ลงเลย
อ๋อ ก็น้ำหนักไม่ลง
มีแต่เพิ่มขึ้น
อ๋อ มีแต่เพิ่มขึ้น เพราะว่ามะลิไม่กินข้าวเย็น มะลิกินข้าวร้อนตามที่เขาบอก
ใช่ค่ะ
นะคะ อ๋อ ทีนี้ ทีนี้ก็คือพอ พอมะลิเจอเพื่อนใช่ปะคะ มะลิเจอเพื่อน นัดกินข้าวกับเพื่อนใช่ไหม พอนัดกินข้าวกับเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ย ไปเจอเขาว่าเขาก็ เอ้ย ก็กินผลิตภัณฑ์เหมือนกับของเราเลยใช่ไหมแต่ทำไมเขากินแค่
อืมใช่ค่ะ
เขากินแค่อาทิตย์เดียว
ทำไมถึงผอมจังค่ะ
น้ำหนักเขาลงใช่ไหมคะหุ่นเขาดีขึ้น
ก็เลยทักท้วงแก
เออ ก็เลยได้ทักท้วง แต่เราอะกิน กินฝากเขาซื้อมาแล้วก็กินเอง เป็นเดือนเลย ไม่ลงมีแต่ขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ทีนี้ ทีนี้เขาก็เลยแนะนำให้เราใช่ไหมคะว่าเขาเข้าโปรแกรมมีโค้ชดูแลก็เลยแนะนำให้
มีโค้ชดูแล
ให้มะลิได้เจอกับ ได้เจอกับโค้ชได้เจอกับใครนะคะ
กับโค้ชกับพี่อิงฟ้า
อ๋อ ได้เจอกับพี่อิงฟ้า แล้วก็วันนั้นที่คุยกับเพื่อนก็คือ เอ่อ มะลิตัดสินใจเลยไหมคะ ที่จะลง
ตัดสินใจเลยค่ะเพราะว่าเห็นเพื่อนหุ่นแบบ firm มากก็เลยตัดสินใจลงคอร์สเลย
อื ม
เชื่อเพื่อนเพราะว่าเพื่อนหุ่นดี
ค่ะ ทีนี้ตัดสินใจลงคอร์สเลยเนี่ย อ่า มะลิลงคอร์สไปกี่เดือนคะ
ตอนนี้แรกๆก็สองเดือนนะคะเพราะว่าสองเดือนค่ะแล้วทีนี้เราก็ยังไม่พอใจในหุ่นของเราแล้วก็ลงอีกเป็นสามเดือนค่ะ
อือฮึ อือหือ ก็คือพูดง่ายๆว่าลงโปรแกรมมาสองเดือนก่อน ใช่ป่ะคะ ทีนี้เนี่ยก็คือเรายังอยากจะไปต่อให้มันสุด ใช่ป่ะ อยากให้มัน
ค่ะ
ให้มันหุ่นสวยๆดีๆนะคะ ลงครั้งเดียวแล้วจบเลย ใช่ป่ะ ก็เลยได้ต่ออีกหนึ่งเดือน ทีนี้สามเดือนเนี้ยลด ลดไปกี่กิโลคะ
หกกิโลค่ะ
หก กิโลแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้จบ
หกจุดสี่
ไม่ได้ ไม่จบคอร์สใช่เปล่าคะ ก็ยังอยู่
ยังไม่ได้จบค่ะ
อา อา แต่ว่า หก กิโลเนี่ย ดูหุ่นแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หก กิโลเนี่ย ว้าวมากเลยใช่ไหมคะ มะ มะลิเห็นอะไรที่เปลี่ยนไปคะ หลังจากที่ลงคอร์ส
เห็นหน้า
มีพี่ มีพี่อิงฟ้าดูแล อย่างเงี้ยค่ะ อา เรามีร่อง สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ
ค่ะ มีกล้ามท้อง มีร่องสิบเอ็ด
เออ ที่เราอยากจะได้ใช่เปล่าคะ
จากที่ค่ะ
อะฮะ ทีนี้เนี่ยก็คือแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
จากที่หุ่นตัว
คือที่เรามีปัญหาที่เราอยากจะลดเนี่ย ก็คือ เอ่อ ในเรื่องของต้นแขน ต้นขา แล้วก็เรื่องของท้องใช่เปล่าคะ ที่เราอยากจะลดใช่เปล่าคะ
สะโพกด้วยสะโพกใหญ่
อาสะโพก ทีนี้เนี่ย เอ่อ หลังจากที่เราลดไปแล้วเนี่ย หุ่นเปลี่ยน หุ่นเปลี่ยนอย่างที่ในรูปที่เราเห็นอะนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย เอ่อ สะโพก ต้นแขน ต้นขาที่เราอยากจะได้อะ ลดลงไป ลดลงไปเท่าไหนคะ
สะโพกมีสาม สามนิ้วค่ะ ต้นขาสองนิ้ว
อา นะคะ เอวจาก จากเท่าไรนะ
จากสามสิบเอ็ดก็เหลือยี่สิบหกค่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ที่แบบว่าไขมันมันลดดีมากเลยค่ะ
ลด
น้ำหนักไม่ได้ซีเรียส
อืม อือฮึ ลดดีมากเลย
คือมันลดเยอะ
ค่ะ จากเอว สามสิบเอ็ด เหลือ ยี่สิบหก ค่ะ โอ้โฮ ร่อง สิบเอ็ด มานะคะ แล้วขาล่ะคะ ขานี่หายไป สอง นิ้วใช่เปล่า?
ค่ะ
โอ้โฮ เห็นไหมคะ ก็คือว่าถ้า ถ้า ถ้าดูแล้วเนี่ย ก็คือ คือลดไปทั้งหมดเลย จากที่เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ออกกำลังกาย
ต้นขาใหญ่ค่ะยิ่งวิ่งยิ่งขาใหญ่
นะคะขาใหญ่ เออ ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะลดได้ใช่เปล่า ขาใหญ่เห็นไหมคะ ขาใหญ่ไม่ใช่กรรมพันธุ์ค่ะ เห็นไหม โปรแกรมนี้ช่วยเราได้นะคะ
อืม
ลดได้ ทีนี้พอลดได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูป after ที่หลังจากที่เราลดได้ใช่เปล่าคะ อา
ค่ะ
อันนี้ก็คือ โอ้โฮ ได้หุ่นใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใส่เสื้อผ้าไซส์
ได้หุ่น
เอสได้แล้ว
อืม ใส่เสื้อผ้าไซซ์ เอส จากไซซ์อะไรคะ?
เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกติก็ เอ็กซ์ แอล
จาก เอ็กซ์ แอล จาก เอ็กซ์ แอล มาเป็น เอส โอ้โฮ
ค่ะ มัน มันสุดยอดมากจริงๆค่ะ
อืม สุดยอดมากเลย ทีเนี้ยมะลิประทับใจอะไรในโปรแกรมนี้คะ?
ก็ประทับใจตรงที่มีคนดูแล มีโค้ชดูแลดี ไอ้คุยได้ทุกเรื่องนะคะ
อืม
เรื่องอาหารการกินเขาก็ดูแลเราอย่างแบบทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ อือฮึ มันต่างจากที่เราไป ซื้อมาทานเองใช่ไหม เราทานเองแล้วมันไม่ลงใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันต่าง มันต่างจาก
ประทับใจ
เออประทับใจ
แบบเหมือนพี่เหมือนน้องดูแลกันแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเรื่องอาหารการกินให้เราทุกวัน
ก็นะ ค่ะ แล้วก็เราได้หุ่นอย่างที่เราต้องการใช่ไหมคะมะลิ
ค่ะ
อ่า ทีนี้เนี่ยก็คือเราได้หุ่นที่ต้องการแล้ว น้ำหนักเราก็ลงดีแล้วนะคะ ทีเนี้ย เอ่อ พี่อยากจะให้มะลิอะค่ะ อยากจะขอบคุณใครหรืออยากจะฝากอะไรนะคะ ถึงคนที่กำลังออนคอร์สอยู่ หรือที่กำลังตัดสินใจอยู่อะค่ะ ว่า เอ่อ โปรแกรมนี้มันเป็นยังไงนะคะ อ่า มะลิพูดได้เลยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนสอนนะคะ แล้วก็พี่อิงฟ้าที่แนะนำโปรแกรม InShape นี้ให้ให้หุ่นมะลินะมีร่องสิบเอ็ดที่ใฝ่ฝันไว้ก็คือโปรแกรมนี้มันดีดีมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนเข้ามาเข้ามาเข้ามากินโปรแกรมนี้นะคะ มามาลองกันคือมันมันดีจริงๆค่ะ จากที่ไม่เคยลดอะไรมาก็ทั้งวิ่งทั้งออกกำลังกายอดข้าวมาก็หลายเดือนหลายปีแล้วไม่เคยลดแบบนี้ค่ะ ได้มาในโปรแกรมนี้ก็คือลดดีมากเลยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
อยากให้เพื่อนๆเข้ามา
ใช้ระยะเวลาแค่ ใช่ค่ะเราใช้เวลา
แค่สามเดือนยังไม่ถึงสามเดือนนะคะ
ใช่ อา
ก็ลดดีมากเลยค่ะ
อือฮึ โอเคค่ะ ก็วันนี้พี่ก็ขอขอบคุณมะลิมากเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะ ผลลัพธ์ของมะลิดีมากนะคะ อ่า ขอบคุณนะคะมะลิ
ขอบคุณค่ะ
อ่า โอเคค่ะ น้องมด